ครับก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่างชาติรถซิ่งนะครับวันนี้ นี่ก็มาอัปเดตงานครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะได้ส่งงานแล้ว นี่ครับอันนี้คันนี้ปากรถผมครับถอดลง ทำสีใหม่แล้วก็ ใส่แผ่นด้านหลังปากใหม่นะครับ อืม นี่ครับใส่เป็น เลดเงานะครับ ของผม เป็นเลดเงา ก็เลดเงาแบบนี้เลยครับ ส่วนคันนี้ก็ ของ เอฟ ซี ศรีสะเกษครับคันนี้ เอ่อ วันนั้นแกเข้ามาดูอยู่ครับว่าเสร็จหรือยัง คันนี้เอามานานแล้วครับวันนี้ แต่ตอนนี้แก แกไปกรุงเทพครับแต่เสร็จแล้วครับ ก็รอแกมาจากกรุงเทพครับ เอาไปส่งครับ คันนี้เสร็จแล้วก็ มีคันนี้ครับของ กาฬสินธุ์ครับของอำเภออยู่ในอยู่อำเภอยางตลาดครับวันนี้ เอ่อ คันนี้ก็ทำ แผลปากนะครับ คอสปริงนะครับมูเล่ลองคู่ครับ ก็ทำ อยู่ประมาณนี้ครับ รายละเอียด รายละเอียดที่ทำนะครับ เอ่อ นี่ก็จะมีสีนะครับ ดูใกล้ๆก็ได้ตตัวนี้ก็จะมีสีนะครับสีทุก อันนี้ใช้ใบ ใบเกลียว ใบเกลียวเป็นสีแดงนะครับตัวนี้ อืม ใบเกลียวสีแดงแล้วก็ หัวจรวดพิเศษนะครับตัวนี้หัวจรวดเป็นแมงป่องนะครับ นี่ครับหัวจรวดแมงป่อง นี่ครับ ก็จะพิเศษหน่อยครับถ้าแมงป่องก็ เอ่อเพิ่ม เพิ่มราคาจากเดิมนะครับ สองพัน นะครับ อ่าแมงป่อง ถ้าจะทำก็ จุดไหนบ้างก็คุยกันได้ครับวันนี้ จะเอา จุดนี้ไม่เอาจุดนี้ก็เพิ่มได้ครับ แต่ผมจะดูก่อนนะว่า จุดไหนที่ลูกค้าจะเพิ่มหรือจะลดนะครับทำไปแล้วมันจะเกี่ยวดีไหมครับ อย่าง อย่างเช่นนะครับอย่างเช่น ลูกค้าต้องการปากซิ่งนะครับ <laughs> ผมไม่ได้รับทำนะครับ ปากซิ่ง ถามว่าทำได้ไหมครับ ทำได้ครับ แต่ แต่ไม่ทำดีกว่าครับ มันมีข้อเสียเยอะครับ ข้อเสียเยอะกว่าข้อดีครับ แต่เรื่องสวยนะสวยครับ ข้อเสียก็ ก็ตรงที่เว้ามานะครับ เว้า เว้า เว้ามาตรงจุดนี้นะครับ เว้ามาตรงนี้นะครับ จุดที่มันจะร้าวก็คือตรง ตรงนี้นะครับ ตรงที่กระบอกไฮดรอลิกค้ำนะครับ มันจะร้าวนะครับ มันจะ มันจะยึดไม่อยู่อะครับ เชื่อมแล้วเชื่อมอีกก็ไม่อยู่แล้วครับ สาเหตุที่รู้ก็ ก็เพราะเคยทำมาก่อนนะครับ อันนี้ ไอ้ตัวนี้เป็นงานตัดต่อนะครับนี่ งานตัดต่อ ตัดต่อทั้ง ทั้งสองคันเลยครับนี่ อันนี้ไปกาฬสินธุ์นะครับ อันนี้ นี่ก็ยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้ อันนี้ก็เหลือใส่หัวจรวด ใส่หัวจรวดยังไม่ครบนะครับ เหลือ ตัว ตัวที่หนึ่งนะครับ ยังไม่ใส่ครับ อืม แล้วตัวนี้ก็ ส่วนรถนะครับ เป็นรถผมนะครับเนี่ย ก็เอามาใส่ลองดูครับ ยกขึ้นดูครับ ใส่ขันน็อตดูนะครับ ขันน็อตดูตรงครับ ตรงใส่ได้ก็ เวลาเอาไปใส่ให้ ให้ลูกค้านะครับ เวลาไปติดตั้งนะครับ มันจะได้ใส่ได้ง่ายๆครับ จะได้ไม่มีปัญหาเรื่อง เอ่อ รูน็อตไม่ตรงอะไรเงี้ยครับ ก็เช็คให้แบบละเอียดละเอียดเลยครับ อันนี้ก็เปี้ยมมาหมุนหมุนมึงแน่มึงหมุนหมุนลูกดาวให้เบิ่งเนี่ยนี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ อ่า หมุนหมุนหมุนเกลียวดันหมุนเกลียวดัน อันนี้ก็ยังไม่ประกอบก็จะหมุนได้นะครับ นี่ครับ ส่วนทางด้านนู้นก็จะเป็น เก้าสาม นะครับ ก็กำลังแกะนะครับ ก็ประกอบสำหรับงานเดือนนี้ครับ ก็เหลืออีกคันหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้ไปเอานะครับ ก็ทำงานในอู่ให้เสร็จกันครับ เดี๋ยว เอ่อ อีกคันก็อยู่กาฬสินธุ์นะครับ ที่จะไปเอานะครับ อยู่อำเภอสมเด็จนะครับ นี่ครับ อ่า แล้วคันนี้นะครับ อีกคันนะครับ คันนี้ก็ ขยายปากเหมือนกันครับ ตอนนี้รื้อแล้วครับ เดี๋ยวรอตัดตัดต่อนะครับ ก็วันนี้ก็ส่งงานไปคันหนึ่งนะครับ ลูกค้ามารับเองนะครับวันนี้ อ่า ปากนี้อยู่ เอ่อ นครพนมนะครับ อำเภอท่าอุเทนนะครับ อืม คันนี้เป็นตู้แอร์นะครับ ตู้แอร์ศูนย์นะครับ อืม อันนี้รถยังใหม่ครับ รถปีเดียวนะครับ ส่วนคันยันมานี่ก็ เอามาแปลงช่วงล่างนะครับ เอ่อ นี่ครับแปลงช่วงล่าง ตอนนี้ก็ ตอนแรกลูกค้า สั่งให้ใส่เป็น โรลเลอร์ เจ็ดศูนย์นะครับ ผมก็ใส่แล้วครับ ใส่เสร็จ ทีนี้เขาบอกมาว่ามันมีปัญหาเรื่องล้อนำนะครับ ล้อนำ อ่า เกลียวเร่งแท็กรูดนะครับ ผมก็ คาดว่ากำลังจะแปลงครับ นี่ครับ จากเดิมมันเป็นเกลียวแบบนี้ครับ ประมาณนี้มันเล็กครับ มันเล็ก มันเล็ก อ่า ตอนนี้มันจะเล็กนะครับ แล้วผมก็จะ เอาตัวนี้นะครับ ของ ของ kubota นะครับ ตัวนี้เป็นของ kubota นี่ครับ มันจะใหญ่ครับ เกลียวก็จะหนากว่าด้วยครับ อ่า จะได้ไม่รูดนะครับ แล้ว แล้วก็จะมีประเด็น เอ่อ เรื่อง เรื่อง เอ่อ แกนล้อนำขาดนะครับ ก็คือมันหักเลยนะครับ แกบอกว่าปีที่แล้วหักเป็น เป็น เป็นสิบรอบอะครับ แกบอก เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวผมก็จะทำการแปลงให้นะครับ แปลงให้มันแกนมันใหญ่กว่าเดิมนะครับ ตอนนี้ เหลือแค่แกนนะครับ แกนกับตัวนี้นะครับ ทำเสร็จแล้วก็จะได้ประกอบนะครับ ตอนนี้รอเจาะรูครับ เพราะว่ารูน็อต น็อตตัวนี้มันใหญ่ครับ <coughs> มันใหญ่ขึ้น น็อตนี้มันใหญ่ขึ้น ใหญ่กว่าตัวนี้ ก็ต้องเจาะรูตรงนี้ใหม่นะครับ เนี่ย นี่ครับ ก็คือตรงนี้มัน มัน มันใส่เข้าไม่ได้ครับ ต้อง ต้อง ต้องเจาะรู ตรงนี้นะครับ ต้องเจาะ เจาะรูแล้วก็ฝังตัวเมียนะครับ ไว้ในนี้เลยครับ ก็ มันก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับ ก็ไม่ยากครับไม่ยาก ลูกค้าสั่งก็จัดให้ครับ ส่วนด้านบนนะครับ ด้านบนตัวนี้มันจะเป็น roller เล็กนะครับ roller มันจะเล็กนะครับ ต่อตัวประคอง track นะครับ ด้านบน มันเล็กก็มันลูกปืนมันแตกไวครับ ผมก็จัดการเอา roller เดิมนะครับ ตัวเดิมที่มันยังใช้ได้ครับ พอใช้ได้ครับก็อัดลูกปืนใหม่นะครับ แล้วก็จะเอามาใส่นะครับ แต่มีลูกค้ามาให้แล้วแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ใส่ก็จะเสร็จครับ นี่นะครับ roller นะครับ roller ศูนย์นะครับ เบิกศูนย์ครับก็มันจะเสร็จก็ไม่เสร็จครับ สั่งทีละอย่างครับ ตอนแรกบอกทำแต่ roller ทำ roller เสร็จบอกทำล้อนำด้วย มันก็เลยเบรกไว้ก่อนครับ รอทำทีเดียวเลยครับ ดูปากก็จะทำครับ เดี๋ยวก็เก็บรายละเอียดให้ครับ ให้เกี่ยวได้ครับสำหรับคันคันนี้ก็เป็นตู้แอร์รถผมนะครับ ที่ถ่ายคลิปลง YouTube บ่อยๆนะครับ คันนี้แหละครับ แต่ปากจะเป็นตัวนี้นะครับ อืม ปากจะเป็นตัวนี้ รถผมก็แมงปองเหมือนกัน มันจะหลวดแต่สามปีแล้วครับ ก็ใช้ตัวเดิมไปก่อนครับ ยังสวยอยู่ครับ ยังใช้ได้อยู่ คันนี้เป็นคันแรกนะครับ ที่ที่ผมทำเลยนะครับ ทำรถตัวเองเลยครับ พอทำไปเกี่ยวครับ ปีแรกนะครับ ปีแรกก็ได้พันไร่แล้วครับ ปีแรก เกี่ยวอยู่บ้านผมนะครับ บ้านผมผมเกี่ยวได้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบไร่นะครับ แล้วก็ไปเกี่ยวอยู่สระแก้วนะครับ สระแก้วก็ได้ประมาณสองร้อย สองร้อยแปดสิบไร่นะครับ ก็ได้พันกว่าไร่ครับ ไปสระแก้วไปอาทิตย์ อาทิตย์กว่าๆนะครับ ประมาณสิบวันนะครับ ประมาณแปดวันสิบวันนี่แหละครับ เกี่ยวอยู่สระแก้วครับ แต่ปีปีแรกที่ไปสระแก้วนะครับ เกี่ยวเกี่ยวที่สระแก้วเกี่ยวอยู่สิบห้าวันนะครับ สองอาทิตย์นะครับ ปีแรกก็ปากเดิมไปนะครับ ปากเดิมเดิมทุกอย่างเลยครับ ปีแรก ที่ไปสระแก้วนะครับ ปีนั้นก็ไปได้พันไร่อยู่สระแก้วนะครับ เพราะว่าระยะเวลาเกี่ยวมันนานครับ มันถึงได้พันไร่ครับ ผมก็เกี่ยวปีนั้นข้าวก็ไม่ค่อยดีนะครับ มันแล้งนะครับ วันหนึ่งมันก็เกี่ยวได้หลายไร่นะครับ มัน ข้าวมันไม่ค่อยดีนะ เกี่ยวสิบไร่ได้อุ้มหนึ่งก็มีอย่างนี้นะ ผมเกี่ยวสามสิบไร่ได้สี่อุ้มเนาะ คนขับขับจนหิวน้ำอะครับ ส่วนคันนี้ก็ อ่าเป็นปากตัวสีเขียวๆนะครับ ที่ที่ที่ผมตัดอ่า ตัด คัดชักอะครับ เจ้าของเชื่อมมานะครับ ผมก็ตัดออกครับ ก็ ก็สวยครับสีนี้ เป็นสีมิ้นท์นะครับลาวนะครับลาวนิ้วโน้มสีมิ้นท์ ก็ยังไงก็ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ช่างชาติรถซิ่งให้ด้วยนะครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากก็เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ